สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถรุ่นพิเศษนะครับหายากมากนะครับสำหรับ TOYOTA FORTUNER นะครับคันนี้เป็นรุ่น 2.8 นะครับเป็นรุ่น TRD SPORTIVO นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับได้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4 wheel drive นะครับ เป็นปี 2017 นะครับเลขไมล์เนี่ยเพียง 50,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าเลขไมล์น้อยมากนะครับของเรานะครับเป็นโชว์รูมนะครับมีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนเพราะงั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับ สำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเราพาชมรอบคันก่อนเลยดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นสีดำนะครับตัวสีนะครับก็เงางามแวววาวนะครับลูกค้าท่านเดิมเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้งานรักษามากจริงๆนะครับ เนี่ยตัวสภาพสีนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับตัวไฟด้านหน้านะครับโคมไฟเนี่ยสภาพยังใสสวยนะครับ ตัวกันชนด้านหน้านะครับก็จะมีตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าติดมาให้ครบนะครับสำหรับตัว TRD เนี่ยออปชั่นนี่ให้มากันเต็มจริงๆนะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับก็จะเป็นแม็กติดรถยนต์จากโรงงานมาเลยเป็นตัวแต่งนะครับเป็นล้อแม็กของ TRD แท้เลยนะครับนี่เป็นแม็กขอบ 20 นะครับตรงสเปคเขาเลยนะครับ ขอใส่มานะครับดูเหมาะสมกับตัวรถนะครับดูสวยงามนะครับด้านข้างนะครับจะมีบันไดด้านข้างนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับทั้ง4บานนะครับ แบบด้านหลังนะครับก็ตัวโลโก้นะครับมีอยู่ครบหมดนะครับ 2.8 นะครับ TRD นะครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ Sigma 4 นะครับมันขึ้นชื่อของ Toyota นะครับสำหรับตัว TRD นะครับบอกได้เลยว่าช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาดีมากนะครับ ขับขี่เนี่ย ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับเห็นว่าเป็นรถ สูงแบบ FORTUNER นะครับแต่ช่วงล่างที่เซ็ตมาเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว TRD นะครับ สำหรับตัวเบาะภายในนะครับเบาะภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ จะเป็นสีดำนะครับสลับแดงนะครับก็เดินตะเข็บได้สีแดงนะครับสวยงามนะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวสภาพเบาะนะครับปีกเบาะนะครับไม่ล้มไม่ทรุดตัวนะครับภายในเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะแถวกลางนะครับ ภาพเบาะนะครับไม่ล้มไม่ทรุดตัวนะครับสภาพเบาะสวยนะครับ กับตัวปุ่มสตาร์ทนะครับก็จะเป็นตัวโลโก้ TRD ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ตัวหน้าจอหน้าปัดนะครับก็จะออกเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับเป็นสีแดงนะครับดูสวยงามนะครับ เนี่ยดูตัวหน้าปัดดูเป็น3มิติด้วยนะครับ เลขไมล์นะครับเพียง 56,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยนะครับว่าตัวเลขไมล์เนี่ย น้อยมากนะครับแต่ตัวเลขไมล์เนี่ยของเรานะครับมีการตรวจเช็คแล้วนะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับเรื่องตัวเลขไมล์เรารับรองอยู่แล้วว่าเลขไมล์แท้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับอุปกรณ์ที่ให้มาก็ครบครันนะครับเป็น cruise control นะครับเกียร์พวงมาลัย paddle shift นะครับก็มีมาให้ครบนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะมีตัวลำโพงนะครับของ JBL มาให้ด้วยนะครับนี่เพิ่มมานะครับคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัว วิทยุนะครับ อันนี้เป็นวิทยุเดิมนะครับ ติดรถยนต์มาเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ ตัวนี้ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ก็มี Navigator นะครับ ติดมาให้ครบนะครับ กล้องมองหลังนะครับ มีมาให้ครบคันนะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับ นี่จะเป็นตัว ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ Sigma 4 นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ S2 S4 L4 นะครับ ระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ มีมาให้ครบนะครับ สังเกตนะครับ ตัวคอนโซลนะครับ ตัวลายเนี่ยจะเป็นลายออกเป็นแบบ Kevlar นะครับสำหรับตัว TRD นะครับ จะเป็นตัวเฉพาะของเขาเลยนะครับ เป็นดูลายเป็น Kevlar สวยงามนะครับ มีระบบ Eco Mode Power Mode นะครับ มี Auto Start Stop นะครับ ก็อยู่ตรงกลางหมดนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับห้ามพลาดจริงๆนะครับ เพราะว่า นานๆจะเข้ากันมาสักทีนะครับ เข้ามาทีไรหมดทุกทีนะครับ ไม่ทันกันทุกทีสำหรับคันนี้นะครับเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ คันนี้เป็นรุ่น 2.8 นะครับ TRD SPORTIVO นะครับ ปี 2017 นะครับ เลขไมล์เพียง 56,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ หายากจริงนะครับ ได้สีดำด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ คันนี้นะครับ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ เพียง 1,199,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกได้เลยว่าถูกมากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ